สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทุกข่าวทุกความรู้สึกทาง TNA Channel ไทยนิวส์เอเชีย กับดิฉันศศิชารัตนถาวรค่ะวันนี้เราเจอกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะใกล้จะถึงวันหยุดยาวกันแล้วนะคะก็เชื่อว่าเดี๋ยวหลายๆท่านคงจะต้องออกเดินทางท่องเที่ยวหรือไม่ก็กลับภูมิลำเนานะคะวันนี้มีหลายข่าวมานำเสนอกันเกี่ยวกับเรื่องของปีใหม่ด้วยแต่ก่อนชมข่าวกันค่ะอยากให้คุณผู้ชมนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง TNA Channel ให้กับพวกเราสักนิดหนึ่งนะคะและอีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง TikTok ค่ะเข้าไปกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้กับข่าวที่พวกเรานั้นตั้งใจนำเสนอด้วยนะคะเอามาเริ่มมาด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับวันปีใหม่นะคะเทศกาลปีใหม่แน่นอนว่าจะต้องเอ่อมีการเดินทางไปทั้งท่องเที่ยวแล้วก็กลับภูมิลำเนาอย่างที่บอกค่ะรวมถึงไปพักผ่อนหย่อนใจอะไรต่างๆทางคุณภูมิธรรมเองก็ไปตรวจเยี่ยมสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำชับกับทางตำรวจว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ประชาชนนั้นจะต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาไปท่องเที่ยวตำรวจจะต้องดูแลความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยเน้นย้ำการตั้งจุดบริการประชาชนตามเส้นทางหลักเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางและการให้ข้อมูลการเดินทางรวมไปถึงการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยค่ะ คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายการบริหารราชการแก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยมีพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจระดับสูงให้การต้อนรับและร่วมประชุมรับมอบนโยบายนะคะก็จะมีหัวหน้าหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศร่วมรับมอบนโยบายทางผ่านทางการประชุมระบบวิดีโอทางไกลพร้อมกันด้วยค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนนโยบายรัฐบาลอย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมการส่งเสริมความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและการแก้ปัญหาสังคมที่ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยการปฏิบัติงานต้องมีความโปร่งใส และยึดหลักธรรมาภิบาลเพื่อให้ประชาชนนั้นเกิดความเชื่อมั่นในองค์กรตำรวจสำหรับปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ท่านรองนายกให้ความสำคัญนะคะก็คือการป้องกันและปราบปรามปัญหายาเสพติดการแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดและเหมาะสมอันนี้ก็เพื่อให้ปัญหาต่างๆได้รับการจัดการแก้ไขอย่างเช่นปราบสินค้าเถื่อนหนีภาษีลักลอบเข้ามาตามแนวชายแดนปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติปัญหาแรงงานข้ามชาติที่เข้ามาโดยผิดกฎหมายต้องติดตามเร่งรัดการดำเนินการเพื่อนำไป สู่การลงโทษสำหรับผู้ที่กระทำความผิดนะคะ ต่อมาก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการรับเรื่องร้องทุกข์โดยเร่งรัดการดำเนินการในคดีที่ประชาชนนั้นให้ความสนใจและส่งผลต่อประชาชนในวงกว้างเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน และต่อมาก็คือสถานีตำรวจนั้นนับว่าเป็นด่านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นที่พึ่งหลักของประชาชนเลยก็ว่าได้ขอให้ปฏิบัติงานเชิงรุกหัวหน้าสถานีนั้นต้องเป็นแบบอย่างที่ดีพร้อมปฏิบัติหน้าที่และเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างใกล้ชิดด้วย นอกจากนี้ท่านรองนายกภูมิธรรมยังบอกว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นั้นเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาท่องเที่ยวหรือว่าร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองอาจจะมีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุความปลอดภัยและอาชญากรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยขอเน้นย้ำว่าการตั้งจุดบริการประชาชนตามเส้นทางหลักเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางและการให้ข้อมูลการเดินทางการช่วยเหลือเหตุฉุกเฉินและจัดทีมพร้อมชุดปฏิบัติการฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้การดำเนินงานจะสำเร็จลุล่วงก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ของรัฐและก็ประชาชนด้วยนะคะรวมถึงภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องตำรวจนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในการปฏิบัติงานโดยจะต้องปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาเมื่อตำรวจมีหัวใจคือประชาชนตำรวจก็จะอยู่ในใจของประชาชนค่ะ ส่วนกรมทางหลวงชนบทนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมนั้นออกมาช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยการมาชมทัศนียภาพไฟประดับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ นายมนตรีเดชาสกุลสมอธิบดีกรมทางหลวงชนบทเปิดเผยค่ะว่ากรมทางหลวงชนบทเชิญชวนประชาชนชมทัศนียภาพไฟประดับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อแสดงให้เห็นถึงความงดงามของทัศนียภาพบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนและเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในประเทศด้วย กรมทางหลวงชนบทเขาก็จะเปิดไฟประดับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่กรุงเทพหกสะพานด้วยกันนะคะประกอบไปด้วยสะพานภูมิพลหนึ่งสะพานภูมิพลสองสะพานกรุงธนหรือว่าสะพานสังฮีสะพานพระพุทธยอดฟ้าสะพานพระปกเกล้าและสะพานพระรามห้าค่ะโดยจะเปิดไฟประดับสะพานตั้งแต่คืนวันที่สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสำหรับในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ซึ่งเป็นคืนส่งท้ายปีนะคะ จะเปิดไฟประดับสะพานตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สองนาฬิกาเลยค่ะ ทั้งนี้กรมทางหลวงชนบทยังได้จัดเจ้าหน้าที่ตรวจตราเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาชมทัศนียภาพบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลโดยประชาชนสามารถร่วมชมทัศนียภาพความสวยงามของสะพานได้ตามวันและเวลาดังกล่าวถ้าหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าแจ้งเหตุอะไรนะคะติดต่อได้เลยที่สายด่วนของกรมทางหลวงชนบทหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่หก หนึ่งหนึ่งสี่หก ค่ะก็ใครที่ไม่ได้ไปท่องเที่ยวไหนไกลๆนะคะก็ออกมาชมความสวยงามยามค่ำคืนของกรุงเทพกันได้ค่ะ มาดูเรื่องราวของสึนามินะคะถ้านับนิ้วกลับไปเนี่ยก็ครบรอบ ยี่สิบ ปีไปเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมรำลึกโดยรองอธิบดีของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและเครือข่ายร่วมกันจัดกิจกรรมเรียนรู้สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัยจากภัยพิบัติอย่างยั่งยืนค่ะ ที่สวนอนุสรณ์สึนามิบ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานางสาวชัชดาพรบุญพีรณัฐรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประธานในกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชนในพื้นที่และวางดอกไม้เพื่อรำลึกถึงผู้สูญเสียจากเหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรอินเดียพร้อมร่วมเยี่ยมชมเรื่องเล่าที่ชายฝาและก็พิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มนะคะเพื่อศึกษาเรื่องราวการก้าวข้ามผ่านความสูญเสียของคนในพื้นที่ และการสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัยจากภัยพิบัติอย่างยั่งยืนโดยมีผู้แทนเลขาธิการอาเซียนผู้อำนวยการบริหารศูนย์ประสานงานอาเซียนในการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม คณะกรรมการอาเซียนด้านการจัดการภัยพิบัติเอกอัครราชทูตผู้แทนองค์การระหว่างประเทศรวมถึงผู้บริหารกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นเกียรติในพิธีแล้วก็ร่วมกิจกรรมค่ะ ท่านรองอธิบดีปภ.เปิดเผยนะคะว่าเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วได้สร้างความสูญเสียอย่างมหาศาลทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ หก จังหวัดภาคใต้ชายฝั่งทะเลอันดามันหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็มีความเสียหายหนักที่สุดก็คือพื้นที่ชุมชนบ้านน้ำเค็มในตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาซึ่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้อาคารบ้านเรือนแล้วก็ชายหาดบ้านน้ำเค็มนั้นไม่เพียงแต่ได้รับการฟื้นฟูให้กลับมามั่นคงแข็งแรงแล้วก็สวยงามแต่ผู้คนในชุมชนบ้านน้ำเค็มยังได้นำบทเรียนแห่งความสูญเสียมาเปลี่ยนเป็นความพร้อมรับมือกับภัยสึนามิมีการสร้างเครือข่ายการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภัยสึนามิที่เข้มแข็งและแนวทางการช่วยคนในชุมชนและนักท่องเที่ยวให้สามารถอพยพหนีภัยไปยังพื้นที่ปลอดภัยได้ทันเวลา ในส่วนของภาครัฐเองนะคะก็ได้มีการพัฒนาระบบการบริหารจัดการสาธารณภัยอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันประเทศไทยมีกลไกการจัดการสาธารณภัยที่เป็นระบบและก็มีประสิทธิภาพพร้อมรองรับสาธารณภัยขนาดใหญ่ที่มีความรุนแรงซับซ้อนและยากต่อการคาดการณ์อย่างภัยสึนามิด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาชมข่าวกันต่อค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต
กลับมาชมทุกข่าวทุกความรู้สึกทาง TNA Channel กันต่อค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เรามาคุยกันเรื่องราวของน้องแบงค์เลสเตอร์นะคะที่พวกเราคงจะเห็นข่าวกันไปแล้วว่าเขานั้นดื่มเหล้าจนกระทั่งเสียชีวิตในขณะที่ทำคอนเทนต์ให้กับอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะเราก็จะได้เห็นคลิปอะไรอีกมากมายหลายอย่างที่เขานั้นเป็นผู้ถูกกระทำนะคะหลายคนเรียกคอนเทนต์เหล่านี้ว่าคอนเทนต์ขยะค่ะคุณวันอยู่บำรุงเองเห็นภาพแบบนี้แล้วก็เดือดดาลเลยทีเดียวนะคะอาสาขอลุยกำกำจัดอินฟลูเอนเซอร์ขยะเหล่านี้พร้อมกับขอตำรวจเป็นอาสากำจัดอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำคอนเทนต์ขยะเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปค่ะ คุณวันอยู่บำรุงกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐนะคะก็ไลฟ์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวกรณีที่แบงค์เลสเตอร์เสียชีวิตจากการดื่มเหล้าขณะทำคอนเทนต์ให้กับอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งโดยเจ้าตัวระบุว่าใครจะว่ามาเกาะกระแสก็ช่างที่มาพูดเนื่องจากแบงค์เป็นแฟนคลับของเขาด้วยนะคะแล้วก็พูดในฐานะที่เป็นพ่อเพราะว่าคุณแบงค์เองอายุเท่ากับลูกชายของคุณวันเลยก็รู้สึกสงสารแบงค์ที่จะต้องมาเสียชีวิตกับคอนเทนต์ขยะที่ทำขึ้นเพื่อแลกกับเงินไม่กี่บาทที่ผ่านมาจะเห็นคลิปน้องถูกกลั่นแกล้งตลอดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่ตรงไหนพร้อมกับฝากไปยังตำรวจนครบาลตำรวจสอบสวนกลางขอเป็นอาสาสมัครกำจัดอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำคอนเทนต์ขยะพวกนี้ด้วยค่ะ
ผมไม่รู้จักน้องเป็นการส่วนตัวไม่เคยเจอกันด้วย แต่เห็นตามข่าวเขา น้องเขาก็ เด็กกตัญญูนะ ใครจะว่าเกาะกระแสก็เรื่องของมึง ไม่ใช่ปัญหาของผม เห็นว่าน้องคนนี้น้องแบงค์เลสเตอร์เนี่ย ถูกกระทำถูกรังแกเยอะมากๆเลย เพียงเพื่อแลกกับเงินแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจะอยู่กับกลุ่มนี้เป็นพิเศษกลุ่มวันว่างๆเนี่ย ขอรณรงค์นะครับฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ รณรงค์นะครับ รวมตัวรวมใจกัน แบนคอนเทนต์ขยะ อินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลขยะขยะทั้งหลายทั้งปวงอย่าไปสนับสนุนมัน ผมไม่เคยเจอน้องแบงค์เลสเตอร์ขอให้น้องไปสู่สุคติ ไปเกิด ในภพภูมิที่ดีไปเกิดชาติใหม่ที่ดี อย่าได้ต้องมีชีวิตมาลำบากลำบนถูกกลั่นแกล้งรังแกแบบนี้อีก
เรื่องราวของทริปน้ำไม่อาบเป็นบ้างนะคะ คุณผู้ชมน่าจะพอคุ้นเคยกับชื่อชื่อนี้ วันนี้อวสานทริปน้ำไม่อาบแล้วค่ะ เพราะว่าตำรวจไปจับตัวเมลายรัชดาพร้อมกับภรรยา ซึ่งเป็นตัวการชักชวนชาวบ้านให้ไปออกทริปป่วนชาวบ้าน แล้วก็อยากขยายผลไปจับเอเย่นค้ายาบ้า ได้ของกลางมามากกว่า สิบห้า ล้านเม็ด พบว่ามีการหาเครือข่ายทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายยาเสพติด ผ่านการแข่งรถแล้วก็ออกทริปนั่นเองค่ะ พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานป้องกันปราบปรามการขับขี่รถ โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย หรือความเดือดร้อนของผู้อื่น การแข่งรถหรือความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสารนัยคงเมือง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ พันตำรวจเอกสราวุธคนใหญ่ รองผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหก ขยายผลผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการแข่งรถในทาง เครือข่ายทริปน้ำไม่อาบนะคะ ซึ่งนำไปสู่การขยายผลจับกุมยาบ้ารวมแล้ว สิบหกล้านห้าแสนเม็ด เขาบอกว่าเป็นเครือข่าย อาร์ เอ็น ซี แปด ค่ะ ก็พบว่ามีการหาเครือข่ายทั้งผู้ซื้อผู้ขาย โดยการใช้ออกทริปแบบนี้บังหน้า พลตำรวจโทสำราญบอกว่าพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้ดำเนินคดีเด็ดขาดกับกลุ่มออกทริปน้ำไม่อาบนี้ ย้ำว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย มอบหมายให้พลตำรวจเอกประจวบวงสุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กำกับดูแลงานป้องกันปราบปราม ซึ่งปัญหาดังกล่าวเกิดจาก Facebook แฟนเพจที่ชื่อว่าเมลายรัชดาค่ะ ชักชวนทำให้มีการรวมกลุ่ม ขับขี่รถจักรยานยนต์ในลักษณะที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญ ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างมาก ต่อเนื่องมาเป็นปีที่เจ็ดแล้วนะคะ ปรากฏว่าในแต่ละครั้งนั้นก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง มีคนบาดเจ็บเสียชีวิต ซึ่งเกิดจากกลุ่มออกทริปนี้เป็นประจำทุกปี คณะทำงานก็ได้ออกประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนตามเส้นทาง ให้ขับขี่เคารพกฎจราจร แต่ก็ยังมีการฝ่าฝืนอย่างที่พวกเราเคยได้เห็นภาพข่าวกันไปว่าลักษณะการขับขี่ประมาทหวาดเสียวนะคะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้จับกุมดำเนินคดีในข้อหาแข่งรถในทาง จากการสอบสวนทราบว่ามาร่วมทริปน้ำไม่อาบ จึงได้สั่งการให้คณะทำงานนั้นดำเนินการรวบรวมข้อมูล เพื่อนำไปสู่การจับกุมผู้เชิญชวนส่งเสริมสนับสนุน ให้เกิดการกระทำความผิดดังกล่าวนี้อย่างแพร่หลายในโลกสังคมออนไลน์ ต่อมาได้มีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาแล้วก็นายเมธาค่ะ หรือว่านายเมลัยรัชดา และก็ภรรยาก็คือนางสาววิริยา เจ้าของเพจเมลัยรัชดาแฟนเพจ เพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาในความผิดฐานชักชวนให้มีการแข่งรถในทาง จากข้อมูลและผลการปฏิบัติดังกล่าวนี้ จะได้เป็นแนวทางในการมอบหมายให้ทุกหน่วยทั่วประเทศดำเนินการในการเฝ้าระวัง และสืบสวนติดตามจับกุมดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดในทุกรูปแบบที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน พลตำรวจโทสำราญบอกว่าเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ในช่วงสักประมาณตีสาม ตำรวจกองกำกับการสืบสวนนครบาลหก ร่วมกับตำรวจแล้วก็ทหารอีกหลายหน่วย ไปจับกุมตัวผู้ต้องหาก็คือนายวีรเทพพร้อมของกลางยาบ้าบรรจุถุงกระสอบ เจ็ดสิบแปด กระสอบ กระสอบละประมาณ สองแสน เม็ด รวมแล้ว หนึ่งล้านห้า เอ่อขออภัยค่ะ รวมแล้วมียาบ้าประมาณ สิบห้าล้านหกแสน เม็ด ซึ่งจากคำให้การของผู้ต้องหาพบว่าจุดเริ่มต้นที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ก็คือมีคนชักชวนผ่านทางการพนันตามสนามแข่งรถ หรือว่าจัดทริปขับขี่รถจักรยานยนต์ออกเที่ยวตามต่างจังหวัดในสถานที่ต่างๆ แต่ละครั้งที่มีการรวมตัวกันก็จะมีบุคคลซึ่งเป็นระดับสั่งการ หรือว่าระดับนายทุนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมด้วย ซึ่งเป็นเหมือนการพบปะหรือว่าจัดเลี้ยงของกลุ่มขบวนการยาเสพติดไปในตัวด้วย โดยใช้การออกทริปหรือว่าไปท่องเที่ยวเป็นกลุ่มๆแบบนี้ค่ะ เป็นการสังสรรค์ประสานงานกันสั่งการในเรื่องซื้อขายยาเสพติดไปในตัว ซึ่งล่าสุดก็คือทริปน้ำไม่อาบที่เพิ่งจะผ่านมานี่เองค่ะ มาดูเรื่องราวของกฎหมายสุรารวมไทยกันบ้างนะคะ วันนี้คุณอรรถวิทย์ก็ได้ออกมาขอบคุณแม่เลี้ยงติ๊กที่ไว้ใจให้ร่างกฎหมายสุรารวมไทย ฝันบอกว่าอยากจะเห็นเกษตรกรไทยนั้นได้มีโอกาสหมักบรันดีชั้นเลิศ โดยฝีมือผู้ประกอบการรายย่อยค่ะ นายอรรถวิทย์สุวรรณภักดีสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ โพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าปิดอีกจ็อบ กฎหมายสุรารวมไทย รายเล็กผลิตเหล้าสีได้ ไม่ถูกจำกัดปริมาณการผลิตขั้นต่ำ กฎหมายผ่านวาระที่หนึ่ง และวันนี้ผ่านการพิจารณาชั้นกรรมาธิการ ที่มีทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านร่วมพิจารณาด้วย คาดว่า ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเข้าสู่วาระที่สาม ในสภาผู้แทนราษฎร เมื่อกฎหมายมีมีผลบังคับใช้ จะส่งผลให้กรมสรรพสามิตต้องยกเลิกเกณฑ์การผลิตขั้นต่ำ สามหมื่น ลิตรต่อวัน เปิดทางให้รายย่อยสู้ได้ในตลาด รวมถึงสุรากลั่นไทยจะมีหลากหลายประเภท มีสีมีกลิ่นเฉพาะได้ไม่จำกัด เราจะเห็นการแปรรูปสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นอย่างมาก อาทิ สับปะรดสามารถหมักและกลั่นออกมาเป็นสีขาว ใช้เวลาบ่มในถังไม้ให้กลายเป็นบรั่นดีชั้นเลิศของไทย โดยฝีมือผู้ประกอบการรายย่อย ขอบคุณทุกพรรคการเมือง ทีมกรรมาธิการทุกท่าน โดยเฉพาะแม่เลี้ยงติ๊ก สิริวัลปราศจากศัตรู สสพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่เชื่อมือให้ผมร่างกฎหมายค่ะ เดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปนะคะ ว่ากฎหมายฉบับนี้จะผ่านหมดในทุกขั้นตอนหรือไม่อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงก่อนช่วงหน้ากลับมาชมข่าวกันต่อค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต
กลับมาชมทุกข่าวทุกความรู้สึกทาง TNA Channel กันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาดูเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมกันบ้างนะคะ ในเรื่องของคดีแชร์ลูกโซ่ ไอ คิว Option ที่หลอกลวงให้กลุ่มคนมาร่วมลงทุนในธุรกิจ Forex มีมูลค่าความเสียหายมากกว่า สองร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ล่าสุด ดี เอส ไอ ได้ส่งฟ้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ โดยกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบดำเนินคดีอาญากับบริษัทสุชาตาจำกัด โดยนางสาวสุชาตาหรือว่าลีอาขอสงวนนามสกุลนะคะ พร้อมกับพวกในความผิดตามพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ได้ร่วมกันประกาศโฆษณาให้ปรากฏแก่ประชาชน ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ว่าผู้ต้องหากับพวกมีความเชี่ยวชาญในการเทรดสกุลเงินต่างประเทศหรือว่า Forex และเป็นผู้ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ชักชวนให้ประชาชนนั้นนำเงินมาฝากพวกของตน เพื่อร่วมลงทุนเทรดสกุลเงินต่างประเทศหรือว่า Forex ผ่านโปรแกรม ไอ คิว Option ของกลุ่มผู้ต้องหา โดยเสนอผลตอบแทนในอัตราร้อยละ สองร้อยสี่สิบ ถึง ห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นความเท็จ เนื่องจากกลุ่มของผู้ต้องหามิได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับปัจจัยชำระเงินต่างประเทศตามกฎหมาย ว่าด้วยการควบคุมการแลกเปลี่ยนเงิน และไม่เคยประกอบธุรกิจเทรดสกุลเงินต่างประเทศตามที่ได้กล่าวอ้างมาแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งขณะนี้การสอบสวนเสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ พบว่ามีมูลค่าความเสียหายมากกว่า สองร้อยห้าสิบหกจุดแปด ล้านบาท จึงสรุปสำนวนการสอบสวน มีความเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาที่พบพฤติการกระทำความผิด สี่ รายด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยบริษัทสุชาตาจำกัด นิติบุคคล โดยนางสาวสุชาตาหรือว่าลีอาผู้ต้องหาที่หนึ่ง นางสาวสุชาตาหรือว่าลีอาในฐานะส่วนตัวเป็นผู้ต้องหาที่สอง นางธานิยาผู้ต้องหาที่สาม และนางสาววณิชาพัฒน์เป็นผู้ต้องหาที่สี่ ในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน พรบคอมพิวเตอร์ รวมทั้งร้องขอให้พนักงานอัยการร้องขอต่อศาลให้เรียกทรัพย์สินและเงินต้น หรือใช้ราคาแทนความเสียหายจากผู้ต้องหาตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน มาตรา เก้า แล้วก็จะนำส่งความเห็นทางคดีพร้อมสำนวนการสอบสวนไปยังพนักงานอัยการ สำนักงานคดีพิเศษ สำนักงานอัยการสูงสุดต่อไปค่ะ คดีนี้เป็นคดีสำคัญนะคะที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ บูรณาการการทำงานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และทางการประเทศอินโดนีเซีย โดยการติดตามจับกุมผู้ต้องหาที่หลบหนีไปพักอาศัยในประเทศอินโดนีเซีย ก็คือนางสาวสุชาตาผู้ต้องหาที่สอง และนางธานิยาผู้ต้องหาที่สาม แล้วก็สามารถนำตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย แล้วก็ดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวก็ส่งฟ้องสั่งฟ้องให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ในขณะที่เรื่องราวของการรวบรวมจับกุมซิม